สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความดีๆจากอ่านเอาเรื่องผักกาดหอม จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ล้มปืน ล้มทุน ล้มเจ้า ปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ร่วมแสดงทัศนะแลกเปลี่ยนกรณีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับอรรถวิชช์สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า ในรายการ แฮชแท็ก มีเรื่องไลฟ์เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน แสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างไม่ลดละ ที่จะสร้างผลกระทบให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของปิยบุตร ต้องยอมรับความจริงว่าเยาวชนรุ่นนี้ทั้งเจเนอเรชั่นมีความคิดมองสถาบันกษัตริย์ ไม่เหมือนคนรุ่นผม คนรุ่นก่อนผมแล้ว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว คำถามต่อมาคือ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้จะประคับประคองต่อไปอย่างไร ก่อนตอบคำถามปิยบุตร ไปดูกรณี Clubhouse Toxic กันก่อนครับ คืนวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีคลิปหลุดออกมาจากหลายห้องใน Clubhouse อาทิ ห้องคนอีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงเทพ หรือห้องคนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง เนื้อหาการพูดคุยเป็นการดูถูกเหยียดหยามคนอีสาน คนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองไปมีสามีฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปหาทางเกาะคนอื่นกิน คนภาคอื่นมีวิวัฒนาการมาจากลิง แต่คนอีสานมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดหนึ่ง ทำให้คนอีสานกินสุนัขด้วย คนอีสาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กินหมา แล้วที่บ้านของคนพูดเลี้ยงหมา แล้วหมาหาย เลยโทษว่าคนอีสานข้างบ้านน่าจะกินไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้เจอหมาแล้ว ผิดที่พ่อแม่รู้ว่าเป็นคนอีสานแล้ว ยังจะสืบพันธุ์กันออกมา คนเหล่านี้น่าสงสาร คนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ คนอีสานใจแตกมักมีลูกก่อนวัยอันควร หาพ่อไม่ได้ เพราะคนอีสานมันร่าน คนอีสานผิวคล้ำ ดำแบบสกปรก ดำแดดเพราะแบกปูน แล้วมาย้อมผมสีทองครึ่งหนึ่ง ผมสีดำครึ่งหนึ่ง คนอีสานกินโสโครกกินมูมาม แจ๊บแจ๊บ พูดถึงลิซ่าแบล็คพิงค์ว่า หากอีสานดี ลิซ่าคงไม่ไปอยู่ที่ต่างประเทศ อันที่จริงการดูถูกดูแคลนคนอีสานไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องเก่าที่มีมาตั้งแต่ในอดีต แต่ความรุนแรงจะไม่เท่ายุคที่มีโซเชียล มีการพูดถึงการแก้ปัญหาเหล่านี้มาตลอด แต่ไม่ใช่ว่าจะหมดไป เพราะปัญหานี้ฝังลึก ขนาดดินแดนแห่งเสรีภาพอย่างอเมริกา ก็ยังมีการเหยียดสีผิว และก่อให้เกิดความรุนแรงมาเป็นช่วงๆ บางช่วงถึงขั้นก่อจลาจลทั่วประเทศ ปัญหาของไทยไม่หนักเท่าอเมริกา เพราะรากเหง้าของปัญหาไม่เหมือนกัน หลายสิบปีมานี้ละครทีวีกับการใช้ภาษาถิ่นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดทัศนคติเหยียดเพื่อนร่วมชาติทั้งโดยไม่รู้ตัวและตั้งใจ การใช้ภาษาถิ่นในละครทีวีกับดาราระดับล่าง สาวใช้ ยาม คนขับรถ นี่คือการล้างสมองสังคมโดยไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบ ปัจจุบันละครทีวีก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ ฉะนั้นอย่าแปลกใจหากมีเด็กๆไปคุยกันในคลับเฮาส์เพราะอิทธิพลจากสื่อเหมือนเชื้อโรคแพร่พิษกระจายไปทั่ว ใครภูมิคุ้มกันไม่ดีก็ถูกกินสมอง ครับ เมื่อปิยบุตรให้ยอมรับความจริงว่าเยาวชนรุ่นนี้ทั้งเจเนเรชั่นมีความคิดมองสถาบันกษัตริย์ไม่เหมือนคนรุ่นเก่า ก็ต้องค้นหาความจริงว่ามีสาเหตุมาจากอะไร หากจำกันได้ถอยหลังไปไม่กี่ปี การพูดเรื่องล้มเจ้าจะถูกมองเป็นเพียงการปล่อยข่าวดิสเครดิตทางการเมืองเท่านั้น เพราะขบวนการล้มเจ้าแทบไม่มีตัวตน ผังล้มเจ้าจึงกลายเป็นเพียงเรื่องขำขันทางการเมือง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พลเอกชวลิตยงใจยุทธเคลื่อนไหวเรื่องนี้ถี่ยิบ จนนักวิชาการสามนิ้วในปัจจุบันหลายคนมองว่าเป็นเรื่องของความเลอะเลือนทางสมอง บิ๊กจิ๋วไปบรรยายพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์กู้ชาติและเข็มทิศใหม่เพื่อผ่าทางตันการเมืองไทยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่าการเผชิญหน้าเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญสามารถแก้ได้ต้องแก้ปัญหาเผชิญหน้าอยู่ที่รัฐธรรมนูญ เอาสิ่งนี้ให้พี่น้องส่วนใหญ่ให้ประชาชนได้รู้เมืองไทยจริงๆมันมีขบวนการไม่หวังดีขบวนการล้มปืนล้มทุนล้มเจ้ามีมากน้อยเท่าไหร่ไม่รู้ไม่พูดกันดีกว่า ยังมีขบวนการสาธารณรัฐยังมีอยู่และยังมีกระบวนการอื่นๆที่เราห้ามไม่ได้ แม้กระทั่งวันครบรอบ เจ็ดสิบหก ปีในปีนั้นบิ๊กจิ๋วก็ตอกย้ำเรื่องนี้ ในงานวันเกิดมีการแจกหนังสือแนวทางประเทศไทยยุทธศาสตร์ยุทธวิธีการต่อสู้เอาชนะภัยความมั่นคงแห่งชาติสงครามเปิดโปงขบวนการล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า เนื้อหาส่วนหนึ่งระบุเอาไว้ว่า ได้ทราบว่ามีกลุ่มบุคคลผู้นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ดื้อรั้นบางกลุ่มหันมาใช้ยุทธวิธีแนวร่วมแทนอย่างเต็มที่โดยพยายามใช้วิธีการต่างๆเช่น ชุบตัวในสถาบันวิชาการเข้าร่วมทำเศรษฐกิจทุนนิยมเข้าร่วมถืออำนาจรัฐยุยงให้ทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายทุนทำผิดให้มากๆจึงมีการกล่าวกันว่าปัจจุบันมีขบวนการบ่อนทำลายประเทศ โดยใช้ระบบเผด็จการรัฐสภาเป็นเครื่องมือดำเนินยุทธวิธีแนวร่วม เพื่อก่อสงครามกลางเมืองเพื่อเปลี่ยนรูปของประเทศจากราชอาณาจักรไปสู่สาธารณรัฐโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นอาวุธหลัก ด้วยเหตุและปัจจัยของความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงของผู้คนในสังคม ในปัจจุบันความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงของผู้คนในสังคม ในปัจจุบันเป็นแรงผลักดันให้ตัวกับผมและผู้รักชาติรักประชาธิปไตยไม่อาจทนนิ่งเฉย เพราะเป็นความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง เป็นภารกิจแห่งชีวิตที่จะต้องดำเนินการเพื่อยุติปัญหาทั้งมวลลง โดยเฉพาะกับความเห็นที่ผิดๆหรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิที่ก่อตัวขึ้นเป็นขบวนการบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ที่เรียกว่าขบวนการสาธารณรัฐมีความมุ่งหมายและดำเนินการโดยยุทธวิธีแนวร่วมเพื่อล้มปืน ล้มทุน ล้มเจ้า และในฐานะที่กระผมเองได้ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา และเป็นหนึ่งของสมาชิกเหรียญรามาธิบดีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ได้รับพระราชทานเหรียญชั้นมหาโยธิน จึงขอประกาศต่อสู้กับกลุ่มบุคคลทุกกลุ่มที่กระทำการกระทบกระเทือนและเป็นปรปักษ์ต่อสถาบันหลักของชาติ และมีลักษณะรบกวนเบื้องพระยุคลบาทไม่ว่ากรณีใดๆต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผู้คนหาว่าบิ๊กจิ๋วเพี้ยน ยิ่งเด็กๆไม่รู้พวกนี้ไม่มีสามนิ้ว วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ของการเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง มีการรวบรวมตัวเลขว่า สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมถึง สิบสองจุดเจ็ดสาม ล้านคน บรรยากาศของประเทศไทยขณะนั้นมีแต่ประชาชนผู้จงรักภักดี แต่อยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป มีนักวิชาการในมหาวิทยาลัยเคลื่อนไหวโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ชื่นชอบการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นชีวิตจิตใจ ผู้ปกครองของนิสิตนักศึกษารับทราบเรื่องนี้จากลูกๆว่า อาจารย์สอนเรื่องนอกตำราเรียน อาจารย์เห็นด้วยว่าไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง มีการรณรงค์แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แก้รัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์ คนเจเนเรชันใหม่ล้วนรับชุดความคิดมาจากอาจารย์ผู้สอนทั้งสิ้น ฉะนั้นคำตอบสำหรับปิยบุตรคือให้ย้อนกลับไปดูปิยบุตรสมัยยังเป็นอาจารย์ สอนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วจะรู้ว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงมีมุมมองต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างไปจากคนรุ่นก่อน เมื่อสื่อโซเชียลเป็นตัวกระตุ้นด้วยข้อมูลผิด ข้อมูลปลอม คนรุ่นใหม่จึงเลยเถิด ครับ ไม่ต่างจาก Clubhouse Toxic สักเท่าไหร่ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ